สองดอก อุ้ย สาม พี่น้อง ปกไว้เด้นี่ อู้ มีแต่ดอกอ้วนๆ ครับ เบิ่ง อุ้ย พี่น้อง ขาวๆ เลย ขายาวดีแฮะ พี่ หัวหน้าใหญ่เพิ่น พี่น้อง อุ้ย แมงมุม อุ้ย เสือเห็ดมาเหี่ยอยู่นี่บ่ครับ เบิ่ง อุ้ย ไต่ใบตองครับ อุ้ย พี่น้อง ไต่ดินเด้นี่ อุ้ย อุ้ย มดมาไข่ใส่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวพามาหาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ พิกัดกับพิกัดเก่าเนาะครับ ป่าบ้านบก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ มื้อนี้บ่าวทิวก็สิพาไปเบิ่งเห็ดที่ปกไว้เนาะครับพี่น้อง ว่าสิยังบ่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกับบ่าวทิวว่าสิพ้อเห็ดหยังแน่ครับมื้อนี้ ไป เอาครับพี่น้อง ดอกแรกครับผม เปิดมาเป็นเห็ดแดงกอดอกจุ่มๆ เลยเนาะ เบิ่งพุ้น อุ้ย ฝนตกเนาะครับมื้อเช้านี้ ไป ไปหาเลาะเบิ่งมัน สองดอก อุ้ย สาม อุ้ย เนาะครับพี่น้อง อ้วนแฮง แกงแซ่บครับ หวาน อุ้ย หลุดมือแล้ว ยำกึดๆ เลย เห็ดถ่านครับผม แซ่บคือกันล่ะกับเห็ดแดงกอนี่ เห็ดเผิ้งไข่ พี่น้อง ปกไว้เด้นี่ อู้ มีแต่ดอกอ้วนๆ ครับ เบิ่ง ข้างทางเลยครับ อุ้ย กรอบแฮง ขึ้นเบิดเลยบาดนี้ เอ้า มื้อนี้น่าจะป่าแตกครับ นี่ โอ้ ตุปุเลย จุ่มหนึ่งครับผม เริ่มออกแล้ว เสียงฝนก็ย่อย ป๊อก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  น้ำค้างเนาะ โอ้ สุดยอดพี่น้อง ตาบ่าวทิว เตะเห็ดจนปีนเนาะ <laughs> เห็ดตะไคร้ครับผม ปกไว้แต่วานพุ้นครับ ยังคือกัน อันนี้ก็ยังมีอีกอยู่นี่ สองกีหน่อยๆ ไปเบิ่งทางพุ้นครับ ตะไคร้โพนเด้อครับ ตัวนี้หอมของแท้เลย นี่ แน่ ตัวนี้เอาไว้ครับ นี่มีอีกสองจูมคือกัน สามจูมพุ้นละ ออกเหลืองหน่อยครับผม โอ้ย ถ้าได้หลายๆ นี่สิม่วนอยู่แนวนี้ ปกไข่ไว้เมื่อวานนี้บ่เหลือเลยตัวปก เปื้อนจักหน่อยครับ ฝนตก เผึ้งไข่ครับ สองดอก นี่ จีน้อยเพิ่นปกไว้ นั่น โอ้ ถืกดอกน้อยเพิ่นล่ะครับ บ่อยากซูนปานใดดอก ซูนน่ะมันบ่ใหญ่ครับนี่ ปกไว้คือเก่าครับ อุ้ย พี่น้อง ขาวๆ เลย จีน้อยก็มี กอมานครับ ดอกงามเห็ดอันนี้ จุ่มๆ ครับผม ดอกนี้ลมปองงองเลย โอ้ ถืกเหยียบบ่ ไผยังมาเหยียบ จุ่มๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย แข็งดีแฮงครับ บานแล้ว มา มา มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย พี่น้องครับ เป็นขาวๆ อยู่ มา มา มาเก็บเลย โอ้ย ครับ ดอกน้อยเพิ่น เสื้อเพิ่น เอาแต่ตัวเอาได้ครับ ตัวใดน้อยแฮงก็บ่เอาดอก นี่จังสิเอาไว้ เบิ่งครับ ดอกกำลังส่ำนี่ ปกไว้ก่อน เมื่อวานปกไว้เด้ ยังยังเซยเนาะ แสดงว่าไว้ใจได้ <coughs> ลองเบิ่งมื้ออื่นก่อนสิยังบ่ มีสมองครับ จีน้อยเพิ่น ขายาวดีแฮง พี่ หัวหน้าใหญ่เพิ่น ดอกใหญ่กว่าหมู่แล้วมื้อนี้ ปกไว้ตัวนี้ ปกไว้เนาะตัวนี้เนาะ เป็นตาใหญ่อยู่มื้ออื่น พุ้นทางพุ้นอ้อมพุ้น โอ้ ปกหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง เบิ่งกะตา มีแต่เห็ดผึ้งไข่ครับมื้อนี้ อุ้ย มีแต่ดอกขาวๆ เนาะ พี่น้อง อุ้ย แมงมุม อุ้ย เสือเห็ดมาเหี่ยอยู่นี่บ่ครับ เบิ่ง อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกพอดีครับ อุ้ย งามๆ เลยครับ ติดกันเลย เริ่มสิออกแล้วครับนี่ ยุงก็หลายหลาย โอ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ จุ่มเดียวครับ หกดอก ดอกแบบอ้วน ดอกแบบใหญ่ โอ้ย ถืกเจาะเกือบเบิด ฝนตกอีกแล้วครับพี่น้อง พายุลูกใหม่เด้ สิได้ใหญ่บ่บุเห็ด ตกอยู่นี่แหละ กอมานอีกแล้ว ดอกมันทนดีครับ อุ้ย โอ้ มันงอดหน่อยเลย มันปองครับ เกือบโดน เห็ดเผิ้งนกยูงครับ เอ้า ดอกมันไปใส่เนาะนี่ เหลือแต่ขา โอ้ย โอ้ย <laughs> ดอกกว่ามันเห็ดปวกครับพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ ตานี่เป็นเห็ดเผิ้งครับ ตานี่เห็ดดอกเห็ดแดงเนาะ พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงคราม กำลังออกใหม่ นอนปองงองอยู่ครับ พี่น้อง โอ้ย ออกมาจุ่มๆ ครับ พูดพร่ำทำเพลงเก็บโลดแหละ แกงแซ่บ ช่วงนี้น่าจะเป็นต้นนี้แหละออกครับ กับเห็ดเผิ้งไข่ โอ้ย ขาตันจุลูเลย แดงอ่องตองครับผม พี่น้องครับ บ่ทันใหญ่อยู่ ไต่ใบตองครับ อุ้ย ดอกปานนี้ยังอยู่ไต่ใบตองอยู่ สองดอก ปากหอเห็ดองค์นกครับ โอ้ย จนบาน พี่น้อง ออกแล้ว เห็ดระโงกขาวครับ อุ้ย งามงาม ปาดขี้ดินออกมันจั่งบ่ไปเปื้อนหมู่ครับ นี่ อีกดอกหนึ่งครับ พอได้ตื่มกัน นี่ เผิ้งเขาแคนครับ อุ้ย มีหอดจีหน่อย นี่ เบิ่งพี่น้องค่ะ อุ้ย ใหญ่แฮะ เผิ้งแดงคามครับ สองดอก โอ้ เสียงกะโหลงข่วยก็มี อุ้ย ลมปองงองเลย เห็นได้ฮอยเคียครับผม หน้าแหล่ครับ ออกไต่ใบตอง พี่น้องครับ ออกห่างแต่ออกอยู่ครับ แดงคาม นี่ โอ้ย พุ้นดอกหนึ่งเลย
ใช่
พุ้น พุ้น
เอ้า เกือบเหยียบ
บูมาจังได
ตัวนี้อันถืกตีนเตะแล้ว
เตะแต่บ่ล้มเนาะ ขามันใหญ่ นี่ โอ้ คอหักเลย มันถึกหมุนเครือขึ้น เห็ดเผิ้งนกยูงครับผม เว้ย เงาะลงของเลย ขึ้นบ่ได้ติ ถือใบตองทับคอเพิ่น นี่ จุกุจุก กอมานครับ กอหน้าแห้ง แดงหน่อยครับ สะสมกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ขาแบบใหญ่เลย สองจูมครับ เห็ดแดงกอ จูมใหญ่ดีแฮง โอ้ย หมด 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 เห็ดถ่านน้อยครับผม เห็ดถ่านครับผม จูมๆ เลย ถ่านน้อยครับ นี่ ตัวนี้บานแล้วบ่เอาดอก เอาแต่จุ่มๆ พี่น้อง อุ้ย หุมใหม่ หุมใหม่ พอแล้วครับ พอไปเรื่อยอยู่ แต่ว่าจักออกจั่งใดเนาะ ออกบ่หลาย ดอกบักงามหนึ่ง พี่น้อง ใต้ดินเด้นี่ อุ้ย อุ้ย มดมาไข่ใส่ ฝนสิตกอีกคักๆ นี่ มดย้ายฮังแล้ว พี่น้อง นี่ อุ้ย มันใหญ่มาแต่ในดินพี่เด้ โอ้ย พูน วู้ เบิ่งแต่ขามันติล่ะครับ โอ้ สิได้มาแต่เดิกเด้ มื้ออื่นแนวนี้ โอ้ย ออกอยู่ปากฮูครับพี่น้อง อุ้ย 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 กิ่งเขาฮูซะเนาะ โอ้ย จูมงามอยู่นี่ ก็หน้าแห้ง ป๊าด พี่น้อง อุ้ย สองดอก อ้ายกับน้อง ป๊าด ดอกแบบใหญ่ อุ้ย เอาละครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ หมานสองตาคือเก่าเนาะ แต่ว่าบ่เต็มปานใดครับ เห็ดดอกบ่ใหญ่แฮงคือมื้อวาน มื้อวานดอกใหญ่แฮง นี่ครับพี่น้อง มีแต่ดอกจุ่มๆ ครับ กะต่านี่สิเป็นเห็ดเผิ้งกับเห็ดระโงกครับ ก็สิมีหลักๆ ก็เห็ดเผิ้งไขครับ เห็ดเผิ้งแดงคาม แล้วก็เห็ดเผิ้งอันนี้ แล้วก็อันนี้ครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองกำลังออกใหม่ครับ ระโงกเหลือง ระโงกขาว แต่ว่าออกบ่หลายครับ กะต่านี่ก็สิมีเห็ดกอม่านครับ กอหน้าแห้ง แล้วก็นี่เนาะ เห็ดตะไคร้ เห็ดแดงกอครับ หลักๆ นี่เนาะ มีเห็ดถ่านนำจักหน่อย ถือว่าหมานคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้จั่งใดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับวันนี้บ่าวทิวสิขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ